คือว่าหนูเอาไปคืนแฟนพี่แล้วอะค่ะพี่ผู้ชายอะค่ะ
ฮะ แฟนอะไรพี่มาคนเดียว
เออ พี่ ผู้ชายที่
มันน่าจะวางอยู่ตรงหัวเตียงอะน้องเห็นไหม
เดิน หนูเอาไปคืนแล้วค่ะพี่ เฮ้ย ลูกค้าลืมนาฬิกาเหรอ ไปหรือยังอะ
เดี๋ยวลองเช็คหาของก่อน
เดี๋ยวมานะฟอร์ดไปห้องน้ำก่อน
อ๋อโอเคโอเค
เออ พี่หาอะไรอยู่เหรอคะ
เออน้องเห็นนาฬิกาพี่ไหมอะ นาฬิกาสีเงินอันเก่าๆอะ มันก็ไม่ได้เก่าขนาดนั้นแต่ว่าพี่น่าจะถอดไว้แถวเนี้ย
เออคือว่าหนูเอาไปคืนแฟนพี่แล้วอะค่ะพี่ผู้ชายอะค่ะ
ฮะ แฟนอะไรพี่มาคนเดียว
เออ พี่ ผู้ชายที่
มันน่าจะวางอยู่ตรงหัวเตียงอะน้องเห็นไหม
เดิน หนูเอาไปคืนแล้วค่ะพี่ เมื่อกี้นี่เลยค่ะข้างล่างเลย
หรอ มันไม่ได้มีใครมาเช่าใกล้ๆนี่ไม่ใช่หรอ พี่ยังวางไว้ที่หัวเตียงนะพี่ว่า
หนูนึกว่าเป็นแฟนพี่อะค่ะหนูก็เลยเอาให้เขาไปแล้วอะค่ะ
ก็บอกแล้วไงว่ามาคนเดียว
เออไม่มีจริงๆนะคะพี่เพราะว่าหนูเอาไปคืนแล้วค่ะ
เธอขโมยไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่นะคะ
นี่ พูดมานะเธอขโมยไปหรือเปล่า
ไม่ค่ะหนูจะทำแบบนั้นทำไมคะ
อ้าวก็ฉันเพิ่งออกไปแล้วเธอก็เข้ามาเนี่ย
ไม่มีจริงๆค่ะเพราะว่าหนูเอาไปคืนแล้วอะค่ะ
เอาไปคืนใครไหนพูด
พี่เขาอะค่ะ
ก็บอกว่ามาคนเดียวจะไปคืนพี่ผู้ชายที่ไหนมันไม่มีใคร
เออ เออ
เธอ อันนี้ปะเนี่ยซ่อนเหรอ
อ๋อ ไม่ค่ะหนูไม่ทำแบบนั้นหรอกค่ะ
ลงไปคุยกับผู้จัดการเลยไป
เออพี่คะหนูว่าไม่ต้องหรอกค่ะ
เฮ้ย ขโมยปะเนี่ย ลงมาเลยนะลงมาคุยกับผู้จัดการเลยเธออะมานี่
เออพี่คะหนูว่าพี่คะ พี่คะหนูว่าอย่า
เธอไปคุยกับผู้จัดการเลย มานี่เลยนะ
เฮ้ยพี่
คุณผู้จัดการคะคุณ
หนูไม่ได้เอาไปจริงๆนะคะ
reception ใช่ไหม
ครับ
นี่ค่ะแม่บ้าน ขึ้นไปแล้วไม่เจอนาฬิกาเลยค่ะ
คือหนูไม่ได้เอาไปค่ะหนูเอาไปคืนเจ้าของเขาแล้วค่ะ เขาเป็นคุณผู้ชายหนูนึกว่าเป็นแฟนพี่เขาค่ะ
ฉันมาคนเดียวคุณก็เห็นตอนที่ฉันมาคนเดียวจะไปคืนผู้ชายที่ไหน
ครับ เออแล้วน้องเอาไปให้พี่ผู้ชายตรงไหนนะครับ
พี่ผู้ชายที่ตัวสูงๆอะค่ะหนูเอามาให้ตอนที่เขาจะมาเซ็นออกอะค่ะ แต่ว่าเขาก็รับไปแล้วอะค่ะพี่แต่ว่าหนูไม่ได้เอามาจริงๆนะคะหนูไม่ได้ขโมยค่ะ
สมรู้ร่วมคิดกับเขาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ค่ะหนูไม่กล้าทำแบบนั้นหรอกค่ะพี่
คุณลูกค้าใจเย็นนะครับงั้นเดี๋ยวผมเช็คกล้องวงจรปิดจากตัวนี้ให้ดีไหมครับ
งั้นคุณเช็คเลย
ได้ครับงั้นเดี๋ยวต้องรอสักครู่นะครับเพราะว่าต้อง เรียกผู้จัดการใหญ่ก่อนนะครับ
คือมันไม่ได้มีค่ามากขนาดนั้นแต่มันมีค่าทางจิตใจคุณทราบใช่ไหมคะ
ครับผมเข้าใจมากๆเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
คือฉันถอดนาฬิกาไว้ข้างบนห้องอะค่ะแล้วพอดีว่าขึ้นไปเอาแล้วเจอคุณแม่บ้านเนี่ยเขาทำความสะอาดอยู่แล้วเขาบอกว่าเอานาฬิกาให้ผู้ชายซึ่งฉันมาคนเดียวค่ะไม่ได้มากับใครเลย
คือหนูคิดว่าเป็นของแฟนเขาอะค่ะ
ก็บอกแล้วไงคะว่ามาคนเดียว
เดี๋ยวนะคะ
แต่ว่าหนูไม่ได้เอาไว้นะคะ
เธอ ตกลงนั้นมันเป็นนาฬิกาเรือนของคุณผู้หญิงเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าหนูไม่ทราบค่ะผู้จัดการ
แล้ว แล้วเธอคืนใครไป
คืนพี่ผู้ชายอะค่ะหนูนึกว่าเป็นแฟนเขาอะค่ะแต่ว่าไม่ใช่อะค่ะ
ผู้ชายนี่คือลูกค้า
เป็นลูกค้า
เป็นแขกของโรงแรมเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่มีปัญหาค่ะคุณลูกค้าเดี๋ยวดูกล้องวงจรปิดให้
คือช่วยเช็คกล้องวงจรปิดนะคะ
ได้เลยครับ ได้ครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
คือถ้าอย่างเงี้ยทางโรงแรมก็ต้องรับผิดชอบนะคะ
ไม่ได้เอาไปจริงๆนะคะ
ได้ครับจากในคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดนะครับเป็นน้องแม่บ้านเอาให้พี่ผู้ชายจริงๆ
ขอโทษนะคะพอดีว่านาฬิกานี้ไม่ใช่ของฉันนะคะ
อ้าว
นี่มันนาฬิกาฉันนี่ แล้วคุณเอาไปได้ยังไงอะ
อ๋อพอดีน้องเขาเอามาให้ผมอะครับแล้วผมนึกว่าเป็นของแฟนก็เลยหยิบไป คือน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะครับผมก็ไม่ได้ดูให้ดี
ขอโทษด้วยนะคะ
ครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่หยิบไปไม่ได้ดู
เออ พี่คะ
ครับ
ของแฟนพี่หรือเปล่าคะเห็นลืมไว้ชั้นบนนะคะ
อ๋อ ขอบคุณครับ
หนูว่าแฟนของพี่น่าจะลืมไว้อะค่ะ
อืมครับขอบคุณนะครับ
ไปนะคะ ขอบคุณพี่มากเลยค่ะที่เอามาคืน
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ
อ๋อครับครับขอโทษด้วยนะครับพอดี
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ไม่ได้ดูจริงๆครับพอดีรีบครับครับขอโทษนะครับ
ครับขอบคุณมาก
ตกลงคุณลูกค้าได้นาฬิกาคืนแล้วนะคะ ทาง
โอเคค่ะแต่ว่าคือ ถามแม่บ้านแล้วก็ ทำตัวมีพิรุธเหมือนตัวเองเป็นคนขโมยไปอย่างนั้นนะคะ
ได้ค่ะถ้าอย่างนั้นทางเราต้องขอโทษแทนพนักงานด้วยนะคะยังไงเราจะรอบคอบแล้วก็รัดกุมเรื่องความระมัดระวังให้มากกว่านี้ ต้องขอโทษจริงๆค่ะวันหลังกลับมาใช้บริการอีกรอบนะคะ
ค่ะ
มา มานั่งคุยกันหน่อยมาเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คือหนูทำความสะอาดห้องอยู่อะค่ะแล้วก็เห็นนาฬิกาเห็นเป็นของมีค่าก็นึกว่าลูกค้าเขาลืมค่ะก็เลยเอาไปคืนเขา
โอเคแต่สิ่งที่เธอทำไม่ถูกนะเวลาเธอเจอของเธอควรจะต้องมาคืนที่ front แล้วก็ให้ front น่ะเขาเป็นคนดูแล เธอไม่สามารถที่เธอจะคืนลูกค้าเองได้ เพราะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์เข้าใจผิดกันแบบนี้ เข้าใจว่าเธอหวังดีเธอทำดี วันหลังต้องรอบคอบให้มากกว่านี้ นะ โอเคงั้นก็กลับไปทำงานซะ
ขอบคุณนะคะ
จ้าโอเค ทาง front ก็เหมือนกันนะ
ได้ครับ
ถ้าเกิดว่า มีลูกค้า ลืมของมีค่าไว้ ก็ เช็คหลักฐานให้ดีก่อนขอหลักฐานเขาก่อนก่อนที่จะคืนเขา
ได้ครับ
นะทำตามหน้าที่เราก็รอบคอบขึ้นมานิดนึงไม่งั้นมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ได้ครับ
จ้ะโอเค
ขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวฉันไปทำงานต่อก่อนนะ
ได้ครับ